กลับมาในช่วงนี้นะครับก็มาดูนะครับผลจากละครแรงเงานะครับแล้วก็คนอวดผีหรือไม่ที่ทำให้เด็กคนหนึ่งอายุ8
ครับ ครับ
ขวบนั้นไปเลียนแบบการแขวนคอตายนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุพลาดพลั้งไปนะครับวันนี้มาฟังฝ่ายของผู้ที่จัดสร้างบ้าง
ครับ
นะคุณอรุโนชาพานุพันธ์นะครับหรือคุณหน่องกรรมการผู้จัดการบริษัทบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นนะครับในฐานะผู้จัดละครเรื่องแรงเงาบอกว่ารู้สึกตกใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับก็ตอนแรกก็ขอรอคำยืนยันถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ก่อนไม่อยากจะให้สัมภาษณ์ตอนนั้นและไม่อยากโยงมาถึงละครนะครับ
อืม
หลังจากรับข้อมูลอย่างแท้จริงแล้วก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่าข่าวแบบนี้เนี่ยไม่มีใครคาดคิดไว้ก่อนอยู่แล้วส่วนที่เรารู้สึกนะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจและสะเทือนใจที่สุดทีมงานทุกคนต่างก็มีประสบการณ์ผ่านเรื่องที่ถูกร้องเรียนมาแล้วนะครับเราควบคุมและกำชับเป็นอย่างดีกลัวจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอีกตัวผู้กำกับก็คือคุณชนินประเสริฐประสาทนะครับก็บอกว่าเครียดพยายามหลีกเลี่ยงฉากที่มุตตานะครับที่เล่นเป็นเมียน้อยเนี่ยนะฮะผูกคอตายทุกคนที่ดูฉากนี้น่าจะได้คำตอบแล้วว่าเราพยายามมากแค่ไหนเพราะเราสื่อออกมาให้เห็นเพียงแค่เงาของนักแสดงเท่านั้นแต่แค่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับฉากนี้นะครับ
ครับ
คุณอรุโนชาบอกนะครับและบอกว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าเรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไร ดังนั้นอยากให้ทุกฝ่ายเห็นใจเราด้วยเพราะพยายามเต็มกำลังและความสามารถแล้วอีกอย่างอยากให้ใช้วิจารณญาณกันและฝากถึงผู้ปกครองของเด็กก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแล
อืม
เรื่องแบบนี้จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้
ครับ
นี่ฮะ ก็ต้องฟังเขานะฮะเพราะว่าที่ผ่านมา1วันเต็มๆนะฮะที่
ครับ
ทุกคนก็ชี้ไปที่ละคร
อืม
เรื่องนี้นี่แหละนี่แหละสร้างการทำให้เด็กเลียนแบบนี่แหละ นะฮะ แล้ววันนี้ก็ มีคณาจารย์ใน <coughs> แวดวงนิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์ออกมาให้ความเห็นกันมากมายนะครับอย่างรองศาสตราจารย์วิมลพันธ์อาภาเวชคณบดีคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าช่วงเวลาละครเนี่ย
ครับ
คือช่วงเวลาละครมันเป็นช่วงนาทีทองของผู้จัดเพราะเรตติ้งพุ่งกระฉูดมากที่สุดอยากที่จะให้มีการปรับเปลี่ยนเวลา on air ต่างไปจากเดิมหากจะมีการปรับเปลี่ยนการ on air จริงคงเป็นเรื่องที่ต้องระดมความเห็นกันหลายฝ่าย
อืม
นะฮะ